สวัสดีจากถนนสามสามสุวรรณศรครับ จากกบินทร์บุรีมุ่งหน้าสระแก้วนะครับ ที่นี่ก็คือสี่แยกเขาสิงโตนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับ ตรงไปอีกไม่น่าจะถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ สิบ กว่าโลเท่านั้นเองก็เป็นตัวอำเภอเมืองสระแก้วแล้วนะครับ ทางซ้ายมีวัดเขาสิงโตนะครับ ซึ่งมีเรียกได้ว่าสกายวอล์กเนาะ ไม่ใช่กระจกใสนะครับ แต่เป็น เป็นทางเดิน ชมวิวนะครับ ข้างบน ก็มียื่นออกไปให้เช็คอินนะครับ สร้างความหวาดเสียวได้นิดนึง ก็ยังดีนะครับ <laughs> กรณีไม่มีเวลาไปเที่ยวไหนไกลๆนะครับ อยากได้บรรยากาศทิวเขาชมเมืองชมมองไปไกลๆนะครับ โดยผ่านสกายวอล์กก็สามารถมาที่นี่ วัดเขาสิงโตนะครับ เช็คอินกันได้ข้างหน้ามีทั้งรถ อี เอ็ม เอส แล้ว แล้วก็รถของทางทหารเนาะ ยังคงตรึงกำลังนะครับ ทางชายแดน ไทยกัมพูชาครับ ห่างที่นี่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ตามถนนสามสาม หรือว่าถนนสุวรรณศรครับ ขาออกนะครับ มุ่งหน้าสู่อรัญประเทศครับ บริเวณนี้นะครับ ติดต่อกับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี กับอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งในอดีตก็คือจังหวัดเดียวกันคือจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นช่วงเที่ยงนะครับ คาบเกี่ยวเที่ยงบ่ายโมง ของวันทำงานนะครับ การเดินทางจากอีสาน กรณีวิ่งสวนมาก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ แต่เมื่อวานนี้มี เมื่อวานวันจันทร์นี่มีนะครับ ลงมาจากโนนดินแดง หลังจากปลดเคอร์ฟิวแล้วหก อ่า สี่จังหวัด เอ่อ สี่อำเภอในจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วก็สามารถเดินทางขึ้นลงเขาช่องตะโกได้ ระหว่างอำเภอตาพระยาสระแก้วกับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อเข้าสู่อีสานใต้ได้ปกติ หลายคนก็กลับมาจากอีสานทางนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาให้ชมบรรยากาศนะครับ ช่วงกลางวัน ถนนสามสามสุวรรณศรนะครับ หรือว่าทางหลวงแห่งเอเชียหมายเลขหนึ่ง เอ เอช วัน นะครับ ซึ่งในความจริงแล้วเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขห้านะครับ ของกัมพูชา ในอดีตก็แล้วกันนะครับ เรียกได้ว่ามันคืออดีตไปแล้ว ตอนนี้ไม่เชื่อมแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังของเขาต่อไป แยกกันอยู่ไปก่อนนะครับ สภาพถนนก็ เลนซ้ายถูกใช้งานหนัก รถขนส่งขนาดใหญ่นะครับ ก็น่าจะมีการ บำรุงทางในเร็ววันนี้หวังว่านะครับ ทางเลนซ้ายนะครับนี่ครับ รถขนาดใหญ่ ใช้งานเยอะ ซึ่งเท่าที่สังเกตในรอบสิบปีมานี้นะครับถนนสามสิบสามช่วงนี้จากกบินทร์บุรีมาที่สระแก้ว มีการซ่อมแซมบ่อย ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลยมีการบำรุงทางบ่อยมาก เกาะกลางจะเห็นต้นลำดวนนะครับจริงๆลำดวนเรานึกจะเรามักจะนึกถึงจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ วันดอกลำดวนบานแต่ที่นี่ชื่อตำบลนะครับ ตำบลศาลาลำดวนครับอำเภอเมืองสระแก้ว ข้างหน้านี่นะครับคือแยก ศาลาลำดวน มีไฟแดงนะครับ ทุกแยกจะมีสถานีรถไฟนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ สถานีสระแก้ว ก็จะมีสถานีย่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นตลาด จากบริเวณอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ภาคตะวันออกประเทศไทยครับในช่วงกลางวันของวันทำงานวันหนึ่งครับ ปีใหม่นะครับต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ